สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเขาจะพาทุกคนมาลองเขียนจดหมายให้ตัวเองในอนาคตกันค่ะ โดยส่วนตัวเขาเองนะคะ เขาเขียนจดหมายให้ตัวเองในอนาคตตั้งแต่อายุ 15 ค่ะ ซึ่งเขารู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีมาก มันรู้สึกได้รับพลังบวกและเติมใจสุดๆ เขาก็เลยอยากชวนทุกคนมาลองเขียนจดหมายแน่นะให้ตัวเองในอนาคตกันดูค่ะ ซึ่งอุปกรณ์มีไม่เยอะค่ะ ก็คือมีแค่กระดาษแล้วก็ปากกาแค่นั้นเองค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากตกแต่งมากเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย อาจจะใช้กระดาษสีหรือปากกาสีก็ได้ แล้วก็หรือจะเป็นพวกสติกเกอร์หรือโปสการ์ดก็ได้ค่ะ โดยส่วนตัวเขาเองเขาจะเขียนโปสการ์ดอวยพรตัวเองในวันเกิด แล้วก็เขียนตัวจดหมายที่ให้ตัวเองในอนาคตไว้พร้อมกัน แล้วก็เก็บไว้ส่งให้ตัวเองในอนาคตค่ะ ซึ่งเจ้าตัวจดหมายที่ให้ตัวเองในอนาคต ทุกท่านสามารถกำหนดเวลาได้แบบตามใจตัวเองเลยค่ะ จะเป็นเปิดในวันปีใหม่ เปิดในวันสิ้นปี เปิดในวันเกิด หรืออะไรแบบนี้ก็ได้ ซึ่งตัวเขาเองเขาจะเปิด ส่วนมากเขาจะเปิดในวันเกิดค่ะ บางทีเขาก็เขียนให้ตัวเองปีใหม่ด้วย แล้วแต่อารมณ์ ตัวจดหมายเนี่ย ถ้าทุกท่านไม่รู้ว่าจะเขียนอะไรนะคะ ลองเขียนเล่าเรื่องราวของตัวเองในตอนนี้ให้ตัวเองในอนาคตฟัง หรือจะเป็นการเขียนความรู้สึกในตอนนี้ว่าตัวเองรู้สึกดีหรือไม่ดีอะไรในตอนนี้ เพื่อให้ที่คนตัวเราในอนาคตมาอ่านเนี่ย แบบจะได้รู้ว่าเรารู้สึกไม่ดีตรงนี้ ปัญหาตรงนี้เราแก้ไปหรือยัง หรือเรามีความสุขกับสิ่งนี้มาก ซึ่งมันอาจจะทำให้เขา remind ถึงตัวเองว่าตัวเองโตขึ้นมาตัวเองลืมความสุขตรงนี้ไปหรือเปล่า หรือความทุกข์ตรงนี้ตัวเองแก้ปัญหาไปแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ หรือจะบอกเล่าเป้าหมาย ถามถึงเป้าหมายนะในอนาคตว่าเราทำได้หรือยัง เป้าหมายที่เราเขียนไว้เนี่ยเราล้มเลิกไปหรือยังทำได้ไหม แล้วถ้าล้มเลิกไปหรือการที่ทำได้เนี่ยเป็นยังไงบ้างเหนื่อยหรือเปล่าหรือเป็นยังไง เราถามตัวเองได้หมดเลยค่ะในสิ่งที่ตัวเราเองสงสัย หรือเราอยากบอกอะไรตัวเองในอนาคตเราสามารถเขียนได้หมดเลย ซึ่งนอกจากนี้มันยังมีประโยชน์ในการที่ทำให้เราเห็นไม่ว่าจะเป็นทัศนคติหรือแนวคิดหรือเป้าหมายที่เราวางไว้ว่ามันน่ะเติบโตไปมากน้อยแค่ไหน หรือมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้ นอกจากนี้เรายังจะแบบได้คุยกับตัวเหมือนพอเราเปิดจดหมายใช่ไหมคะ เราจะมีความรู้สึกที่เหมือนเราได้คุยกับตัวเองในตอนเด็ก แบบเหมือนเราตอนเด็กกับเราที่โตมาเนี่ย มันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง อะไรที่ทำให้เรามีความสุข อะไรที่เป็นสิ่งที่เราแบบเคยรู้สึกว่ามันเคยทำให้เรามีความสุข มันเปลี่ยนไปหรือเปล่า หรือการที่เราเติบโตเราต้องเสียสละอะไรไปบ้าง หรือยอมรับอะไรไปบ้าง เราสามารถเขียนได้หมดเลยค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถเขียนเป็นภาษาที่เราอยากเขียน ไว้ได้ หรือจะเป็นภาษาแบบภาษาลับ ฉันอ่านได้คนเดียวหรืออะไรแบบนี้ ก็ได้ แล้วแต่ทุกคนอยาก create แบบไหน create ได้หมดเลยค่ะ ทุกท่านก็ลองเขียนของตัวเองดูนะคะ มันอาจจะส่งผลต่อความรู้สึก ในหลาย ๆ ด้าน ทั้งเป็นกำลังใจให้ตัวเอง แล้วก็ทั้งเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเอง แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีจดหมายดี ๆ ส่งให้ตัวเองในอนาคต เพื่อเป็นกำลังใจและแรงไฟให้ตัวเองต่อในอนาคตทำสิ่งต่าง ๆ ต่อไปได้อย่างดีเยี่ยมหรือเปล่านะ มาลองเขียนไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย อันนี้จะเป็นหนึ่งในจดหมายที่เขาเขียนให้ตัวเองเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วนะคะ ก็จะลองแกะดู นี่เขาก็ทำเป็นเหมือนโปสการ์ดเหมือนเดิม ใจความ เป็น Happy Birthday ตัวเอง แล้วก็ ใจความ ก็ยาวอยู่ เป็นเด็กที่ช่างเขียนเหมือนกันนะเนี่ย เขาจะมาลองอ่านให้ทุกคนฟังนะคะ Happy Birthday นะ จากแบมตัวแกเอง ในปี 2022 ถึงแบมในปี 2025 แกยังไม่ลืมจดหมายใช่ไหม ตอนนี้แกเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ยังไม่ได้ลืมแล้วก็สบายดี ส่วนฉันสบายดีมั้ง ตอนนี้ฉันอยู่ม.3 จะขึ้นม.4 สอบเยอะมากทั้งโอเน็ตสอบเข้าม.4 บลาบลาบลาแต่ฉันว่าแกเหนื่อยกว่าฉันแน่เลย ถ้าให้พูดมันเหนื่อยคนละแบบ แต่ว่า รู้สึกว่าถึงแม้จะเหนื่อยแต่ก็ยังมีความสุขกับมันอยู่ เพราะตอนนี้แกคงอยู่ปี 2 ปี 3 ใช่ไหม ถูกต้องจ้า ปี 2 จะขึ้นปี 3 ตอนนี้แกอยู่คณะอะไร มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ อยู่มหาวิทยาลัยอะไร ตอนนี้ อุบอิบไว้ก่อนละกัน แต่ว่าถ้าคนเคยมามอเราน่าจะรู้ว่ามันคือที่ไหน หรือดูจากชุดเอา แกเรียนยากไหม ก็ยากกว่าที่คิดอยู่ ณ ตอนนี้ที่เรียน เหนื่อยหรือเปล่า แกมี iPad ยัง ตอนนี้ ตอนม.3 ฉันอยากได้มาก และฉันกำลังเก็บเงินอยู่ ฉันรับรองว่าแกจะมีใช้แน่ๆ แกรู้ปะว่าแกมี iPad ใช้เป็นเครื่องที่ 2 แล้ว ด้วยเวลาไม่กี่ปี เอ๊ะ ก็หลายปีประมาณ 5 ปี ซึ่งเรารู้สึก happy ตรงที่เราบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าเราอยากได้ iPad มาก เราจะเก็บเงินซื้อเอง แต่สุดท้ายคุณพ่อคุณแม่เห็นว่ามันจำเป็นต่อการใช้ในการเรียน คุณพ่อคุณแม่ก็เลยซื้อให้เลย ซึ่ง ขอบคุณนะคะ สู้ๆนะเว้ย ฉันรู้ว่าแก เอ้ย ทำไมแกเขียนรู้ไม่มีสระอู สู้ๆนะเว้ย ฉันรู้ว่าแกเป็นคนขยัน ฉันสัญญาว่าจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้แกแน่ๆ คิดว่านะ ถ้าไม่ก็อย่าโกรธฉันนะ ยิ้มแห้ง เลือกเรียนตามที่ชอบ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีครึ่งไม่ดีครึ่งมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน เพราะสิ่งที่ฉันเลือกจะกลายเป็นสิ่งที่แกได้ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นฉันจะพยายามเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้แกนะ ถ้าแกได้อ่านจดหมายนี้แสดงว่าหมดหน้าที่ฉันแล้ว ถึงตาแกกำหนดอนาคตแล้วนะ จะทำอะไรก็คิดดีๆนะ แกอย่าทำให้สิ่งที่ฉันพยายามมาพังทลายลงล่ะ ฉันเชื่อว่าแกเป็นคนดี ทำอะไรก็คิดดีๆนะ ทุกอย่างที่แกเลือกกระทบกับแกหมดเลย คิดก่อนทำล่ะ โตแล้ว แกเรียนเพื่อตัวเองไม่ได้เรียนเพื่อคนอื่น พยายามเข้านะ ทำไม รู้สึกว่า ตอนนั้นดูวาดฝันหลายๆอย่างสุดๆ แล้วก็ดู แอบดูเป็นผู้ใหญ่กว่าตอนนี้หรือเปล่านะ อาจจะเพราะเวลาเปลี่ยนหลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนเรา ปลงในชีวิตมากขึ้นหรืออะไรประมาณนี้มั้งไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ขอบคุณนะฉันในวัย15 แล้วก็มีโปสเตอร์ให้ตัวเองด้วย ทำไมถึงเลือกอันเนี้ย Thinking of you เอ้ย นี่มีสติกเกอร์ตรงนี้แหละ Happy Birthday ตัวฉันในปี 2025 นะ อายุครบ 21 ปีแล้ว เย้ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง เรียนเก่งให้ได้เกียรตินิยมไปเลย ขอให้ไม่ติด F มีแฟนดีๆ และมีความสุขกับชีวิตนะ ตอนนี้ก็เรียนไม่ติด F แต่ว่าเกียรตินิยมไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วนแฟนตอนนี้ก็ เรียกว่า แฟนน่ารักเลยแหละ <chuckles>